โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม In Silence แล้ววันนี้อยู่กับสหายคนเดิมครับก็คือคุณฟุตตี้
สวัสดีครับผมบังฟี่ครับ
อ่ะเดี๋ยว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 ชื่อชื่อฟุตตี้แต่ทำไมตั้งชื่อเป็นเทพดุกวะ
เดี๋ยวแฟนคลับจำได้
ว่าแต่บุคคลเทพดุกนี่เขาคือท่านใดครับ
คล้ายๆเทพซีดนั่นแหละ
ปัง อ่าละครับคุณผู้ชมแล้วเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับคือเกมแบบมันน่ากลัวมากเลยอะครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณฮัลโหล
อ่าสวัสดีครับคุณฟุตตี้ครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
เฮ้ยมึงอย่ากดแฟลชมั่วดิไอ้เหี้ย
ตัว V กับตัว B อะมันใกล้กันเพื่อน
กูเจอผีกัดอ่ะ เออโลกกูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
อ่าว่ามาเลยครับจะได้บรรยากาศไม่น่าเบื่อ
วันนี้เมื่อปีที่แล้วอ่ะกูไปประกวดเดอะไวท์มาเว้ย
เฮ้ยนี่มึงเสียงดีแบบถึงขั้นประกวดเลยเหรอเพื่อน
ร้องได้ครึ่งเพลงพี่คิมกวักมือเรียกเลย
เฮ้ยกวักมือเรียกเข้าทีมใช่ไหม
ไม่ใช่พี่คิมบอกให้ไปหยิบรองเท้าให้หน่อยตะกี้เคว้งไม่ถึง
พาม
แฮ่แฮ่ วันนี้ภารกิจของเราคืออะไรครับคุณฮาโร่
ก็คือเล่นให้ชนะเกมนี้นะครับ
ตามมาโลกต้องเดินปกติอย่างกูเนี่ย
นายเห็นอย่างที่ฉันหรือเปล่า โอ้โหอยู่ข้างหลังกูด้วยโอ้โหนี่กูผมไม่ได้เปิด voice chat นะเนี่ย เก็บถาดเพื่อความอยู่รอดของเราเราก็ต้องแข่งกับเวลาพระเจ้าจอร์จ กูเจอกุญแจว่ะเพื่อน ฟุตตี้ฐานชั้นสอง
เชี่ยมึงก็เรียกถูกจังหวะบ้างไอสัตว์มึงไม่ได้ยินมันหอนเนาะ ตอนนี้มันมีอะไรบ้างกูมีน้ำมัน
กุญแจรถ
เดี๋ยวกูจะเปิดทีวีแล้วเราวิ่ง
นายรู้หน้าที่ใช่ไหมเพื่อนนายต้องไปเปิดทีวีด้วยเพื่อน
ออกไหมเรา
พร้อมพร้อมเพื่อน หลงกันว่าไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงอยู่ไหนอะ
กดตัว อี เพื่อใส่กุญแจรถ เรียบร้อยแล้ว กุญแจรถพร้อมแล้ว โอ้กูตกใจหัวรายการไอ้เหี้ย
เชี่ยไม่ตกใจหมดไอ้สัตว์โล่ล้อล้อ จะพามึงไปหาของอีก
ไอ้เหี้ย โอ้ยมันจะมาตอนนี้ แบตเตอรี่หนึ่งก้อน
เออ
โอ้โหกูเกือบโดนกูเกือบโดน
ที่มันเข้ามาได้ยังกูวางกับดักเลยเว้ย
My God
เชี่ย
ไม่ไหวแล้วกู เพื่อนกูหายไอ้เหี้ย
เหี้ยมึงทำอะไรลงไปไอ้สัส
กูกูขอโทษ กูขอโทษ เชื่อแล้วไง เวลาจะหมด เจอแล้วเจอแล้ว
แล้วกูเจอล้อรถอันนึงละ ครบแล้วลูก ไปทางไหน เหี้ยรถอยู่ไหนวะลูก จะชนะละ
สัตว์เอ้ย เหี้ยจริงๆเลย เออกูตาย
วันก่อนกูไปนั่งกินเบียร์กับพี่กูเว้ย
มึงพูดได้ไงตอนนี้มึงวันก่อนไปกินก็มาชวนกูไอ้เหี้ย
นั่งกินเบียร์อยู่ดีๆแม่งยืนชักเฉยเลยพี่กูอะ
อ้าวแล้วเป็นไงอ่ะไม่พาไปโรงพยาบาลนะ
มันไม่ใช่โรคที่ไปโรงพยาบาลแล้วจะหาย
อ้าวแล้วมันเป็นอะไรชักอ่ะ
เพราะว่าเบียร์สิง
เฮ้อ เฮ้อ
ไอ้สัส
เฮ้อ เปิดทีวีเพื่อน
ว่ากูมีล้อสองล้อแล้ว แบตเตอรี่เราใส่ไปแล้วใช่ไหมวะ
ไปก่อนค่อยมาหา เติมมันเติมมัน ขึ้นรถสิโง่ รอดไว้ โอ้ สุดยอดไปเลยแล้วกูก็ต้องรอด โอเคก็พอแค่นี้กันดีกว่านะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับผมและวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ